หนุ่มลาวมาเจอทางคอนกรีตทางไปนาถนนหนทางไปนาของคนไทยของประเทศไทยนะครับ หนุ่มลาวถึงกับอึ้งกับท่านผู้ชมนะ หนุ่มลาวถึงกับพากันจอดถ่ายคลิปถนนหนทางถนนคอนกรีตในประเทศไทย ขนาดทางไปไร่ไปนานะครับ ยังดูดียังมีความทนทานแล้วก็แข็งแกร่งนะครับท่านผู้ชมอ่า สองหนุ่มลาวนะครับก็ถ่ายคลิปนะครับอ่าพูดถึงรายละเอียดของถนนหนทางในประเทศไทยนะครับ ที่คนไทยเขาสร้างถนนคอนกรีตออกไปทุ่งไร่ทุ่งนาเขาเขาทำได้อย่างไง ใครเป็นคนช่างให้นะครับเออเขาเอางบมาจากไหนทำไมทางไปนาเขาถึงดูดีถึง ดูสวยขนาดนี้มารับชมคลิปของหนุ่มลาวสองคนเลยครับ ก่อนอื่นก็ต้องขออนุญาตไอโบโซลาเซลก่อนนะครับผม
เป็นยังไง
สบายดีพี่น้อง
เอาสำบายดีให้
มาเห็นทางอีกแล้ว ทาง
ทางอีกแล้ว
ทางคอนกรีตไปทุ่งหน้านี่
ไปทงหน้าไว้โอ
ยางไม่ไม่มาดมาดเลยอันนี้
้
เทพวมแล้วว่างนี่
ปาด ไปใช้กับมีไปใช้กับเห็นหน่อยเนาะ
แมนนี่ อันนี้คือซีเมนเขาเจ้าที่วางซองซามือนี่มั่งนี่ โดนฝนตกนี่เห็นบ่นี่
โอ้
ฝนตกเปียก ความหนาพี่น้องเอ้ยนี่
ใช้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 
ความหนานี่
โอ้
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
บ้านนั้นผมบอก
ยอดอีดี
สุดยอดบ่
ทางไปหน้ายังพี่ก้อนกี่ยังหนายังดียัง้
โอ
อลังการเลย
เอาจังสิเอาจังสิเดี๋ยวเราไปข้างในกัน
เออ
ไปเบิ่งว่าแม่นทางไปหน้าอีหลีบ่บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นทางไปหน้าจังไดคือสิไปทุ่งนาแม่นบ่ช่อง
มันมันก็แม่นตัว นี่ นี่แต่ทงหน้า
ฮะ
เออ
ห่วยไปใส่กับไปทางไปหน้าไปใส่กับไปทางไปหน้ามื้อนี้ก็ไปทางไปหน้าอีกแล้ว
แมนแต่ว่า
เอาเดี๋ยวเราไปข้างในกันเด้
ทางไปหน้าแต่ว่าคนคนละคนคนละหมองกันเด้
อืม
มันบ่แม่นหมองเดียวเด้
อื
อันนี้
ม
อันนี้บ่แม่นอ่า อีกจังหวัดหนึ่งได้หนิอันนี้มันเป็นจังหวัดยโสบ่
เฮาสิไปทางร้อยเอ็ดเฮาสิเข้าไปทางโคราชเดี๋ยวเด้บุรีรัมย์เดี๋ยวเด้
เออ นี่คนละจังหวัดเด้นี่
เอาจังซี่เอาจังซี่เดี๋ยวเฮาเข้าไปเบิ่งด้านในกันได้
ไป
ว่าจะเป็นทางไปหน้าหรือบ่แล้วจะค่อยเอาไปเบิ่งทางกลับรถเนาะ
แมนแมนแมน
เอาไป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 
ไป ทางคอนกรีตไปหน้าพี่น้อง นี่สดสดหอนหอนๆเลย
โอ้โห
ป้าถูท่านผู้ชมเอ้ยนี่ อันนี้
เฮ้ย อ้าย
หืม
เพื่อนเพื่อนเฮ็ดอีหลีเด้เนี่ย
อีหลีอีหลีนี่เพิ่งเพิ่งจะเทใหม่ๆเลยแบบว่าไอ้เล็กที่เขากัน
เพิ่งแค่ออก
ข้างๆนะเพราะท่านแกะเพิ่งแกะออก
คือ คือจังหวะไปใช้มาใช้กับมีทางไปหน้าเนี่ยไอ้ทองนะ
เออ ก็ยังว่าอยู่
มื้อนี้ก็มาเห็นทางไปหน้าอีกแล้วเนี่ยฮะ
ทางไปหน้าอีกแล้ว
จนข่อยเกิดความสงสัยได้บ่ทอง
แมน
ว่าประเทศไทยเพิ่นเฮ็ดดีจังซี่ ไปตลอดเบิดทุกพื้นที่บ่เนาะพุ่นน่ะ
เออ
พุ่นเพิ่นมาใส่เขาเพิ่นมาหว่านเขาหว่านน้ำเพิ่นพุ่นน่ะ
ป้า
เออโธ่
ดตัวพี่น้องเอ้ยจะบ่ให้บอกว่าไอ้ทางไปหน้าที่แกสองทางอะไรมีแต่ทุ่งนาเลยทุกคน
มีแต่ธงหน้า อันนี้ทางไปหน้าของแท้100%นี่
แม่น นี่อันนี้
ป้าโธ่
โอ้ อันนี้เขาจะเอาดินแบบว่ามามามาเทใส่ขอบทางมั้งนี่
มาจังได อ๋อ
นี่เขาเจ้าบ่ทัน
จังไดนะเพิ่นเอาดินมาใส่เผื่ออิหยังได้อ้ายคือเป็นจังซี่ได้ท้อง
เออ อันนี้ก็บ่บ่บ่จักคือกัน
บ่จักบ่ฮู้ปาโธ่
เออ บ่ฮู้ เททางคนคิดอยู่ดีๆก็เอาดินมามาเทใส่นี่แหม
ห่วยคือเป็นจังซั่นเนาะ
เออก็ยังว่าอยู่
เพื่ออิหยังเนาะพี่น้องเอ้ยนะฮะ
ป้าตัวท่านผู้ชมเอ้ยนี่ ทางไปหน้าอีหลีอรอได้นี่
อ๋อยาวสุดสายตาบ่าวท้อง
สุดยอดทุกคน
สุดยอดปะ
นี่เมืองไทยนี่คือประเทศไทยนี่คือไทยแลนด์นะทุกคน เบิ่งทางไปหน้านะ
หนา ยังหนาเด้ท้อง
เออยางหนาเลยหนาดูเมนสิบกว่าเซนมันบอก
เจ้าอิจฉาบ่เนี่ยถามเนี่ยเออถามจากใจเจ้า
ว้ายอิจฉาเลยอิจฉาอีหลีเลยนี่ทางไปหน้าได้นี่ยัง
เจ้า เจ้าสิไปอิจฉาเพิ่นเฮ็ดอีหยัง
เอา ขนาดโอ้ยเว้าอีหลีเนี่ยข่อยอยากได้แห้งเด้บันไดจังซีนี่คือ้สิคักว่ะ
โอ คักบ่
เออ นี่มองนี่ก็อู้เขาเจ้าเทใหม่ๆได้นี่
โอ้เพิ่นกำลังเท่ได้อ้ายทั้งนาเนี่ย
กำลังเทนี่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 เห็นบ่ไอ้
ใช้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 
เล็กเล็กขอบทางเขาเจ้ากำลังแกะ
โอ้พี่น้องเอ๋ยนะฮะ
ป้าตัว
นี่แหละคือประเทศไทยเฮ็ดเอียงต้องบอกไว้เลยว่า โอ้โหสุดยอดเพิ่นกำลังเท่
เออกำลังเทนี่ข้างหน้าไปบ่ได้
ไปบ่ได้ อ๋อ
ท่านผู้ชมเอ้ยโอ
ไปไหนบ่ได้ไปแล้วบ่ได้
้ เขาเจ้าเทข้างหนึ่ง
อ๋อ
เอาไว้ข้างหนึ่งคือจะ
เพิ่นให้ไปบ่น้อ
คือจะไปบ่ได้บ่
ฮะ
ไปได้บ่
ต้องถามเพิ่นซะก่อนแล้วเพิ่นให้ไปบ่ล่ะ
ไปพี่น้องเบิ้งนี่นี่นี่เบิ้งเบิ้งทางหน้านี่เขาเจ้ากำลังเทได้นะกำลังเทได้ทุกคน
อืม เพิ่นให้ไปบ่น้อล่ะถามเพิ่นก่อนหน้าบ่เท่าเอ้ย
ไป เขาขอได้บ่
ฮะ
เขาเขาไปได้บ่มันคือแคบแท้
เดี๋ยวไปไปไปถามเพิ่นซะก่อน เจ้าเบิ่งไอ้ท่องเจ้าเบิ่งนี่
นี่พี่น้องนี่นี่นี่เขาเจ้ากำลังเทนี่ไม่ไม่มัดมาเด้อทุกคน
กำลังเท่ไม่ ไม่ไม่ได้
ใหม่ๆเลยทุกคนเลย
โอ้โหพี่น้องเอ้ย
นี่ นี่คือเมืองไทยนี่คือประเทศไทยนะทุกคนเบิ่งนี่ทางไปหน้าเขาเจ้ายังเอาคอนกรีตมาเทอย่างใหม่ๆเลยพี่น้อง
เท่ทางไปหน้าเนาะไอ้เนาะ
แม่นเททางไปหน้า
โอ้ยเป็นบุญตาเลยมาเห็นมื้อนี้พี่น้องเอ้ยนะ
โอ้โหสุดยอดดีพี่น้องเอ้ยดีใจหลายดีใจแห้ง
นี่แหละนี่แหละนี่แหละคือการพัฒนาของประเทศไทยเด้อบ่ท้อง
แม่น
การพัฒนาที่บอกไว้เลยว่า
นี่ของแท้นี่ของจริงเลยเด้อนี่นี่นี่มาเห็นแบบเขาเจ้าเทใหม่ๆหมาดๆเลยจังซี่นี่เองเขาเทเขาเจ้าเทคอนกรีตอ๋อโตเขาเจ้าบ่ได้เอาคนผสมนะนี่เอารถ
โอ้โห รถได้นี่อันนี้นี่นี่
รถมาเทแบบง่ายๆเลย
นี่นี่เห็นบ่นี่นี่นี่โอ้โหเป็นจังไดเจ้าเห็นแล้วเป็นจังไดดิดิ
ป้า โต โคตรซ้อน
มันซอดอีกแล้วไอ้ท้องไป
เอ้ย
โอ้โห
ทางไปหน้านะยังเทคอนกรีตอย่างดีเลย
เบิ่งไว้เบิ่งไว้เป็นแนวทาง
โอ้สุดยอด
เบิ่งไว้เป็นแนวทาง
อืม จะเบิ่งเป็นแนวทาง
ว่านี่คือประเทศไทย
แม่น
เพิ่นเฮ็ดจังซี่เพื่อเพื่อคนไทย
นี่แหละ นี่แหละ
ถามว่าไผได้อ้ายกับประชาชนเนี่ยเพิ่นได้
ประชาชนนี่แหละ
คือ รัฐบาลเพิ่นน่ะเพิ่นคิดออกมาแล้วเฮ็ดออกมาแล้ว เพิ่นก็วางนโยบายให้ครับหน่วยงานท้องถิ่นมาเฮ็ดเนี่ย
แม่ อ่า
นะโอ้ยนะการขนส่งดีเข้าพืชผลก็ขายได้ดีเอาจากทางไปหน้าแล้วสิพาออกไปด้านนอกได้บ่ทีนี้
แม่น แม่นแม่นแม่น
ไป
ทางต้นนี้ก็น่าสิเป็นอ่าทางมุ่งหน้าไปทางถนนใหญ่ฮะ
นี่ทางกลับรถ
นี่ทางกลับรถพี่น้องเอ๋ยนี่
นะฟัง จะไปเบิ่งของข่อยที่เขาสิพาอย่าลงไปเบิ่งไปเบิ่งบ่
ไป ไปคือกันละ
ไปเบิ่งไป
ไป
พี่น้องเอ๋ยพาบ่ต้องมาเบิ่งนี่เนี่ยเพิ่นอยากเห็นก็ต้องพาเพิ่นไปอ่ะบดออกกองออกมาก่อนอ้าว นี่คือทางกลับรถพี่น้องเอ๋ยนะฮะเอาบ่ท่องข่อยขอถ่ายรูปจะได้บ่ท่องนี่จะมาเบิ่งเนี่ย เนี่ย เอาถ่ายรูปแน่สิเบิ่งในทางกลับรถเนี่ย โอ้เอาฟังดิฟังดิมันย้อนแสง เอาเห็นบ่
เห็น
เห็นบ่
นี่ทางขับรถ
โอ้โห
ของแท้เลย
ทั้งทั้งเป็นถนนเนี่ยบ่ท่อง
แมน
ทั้งทั้งเป็นถนนทั้งล่างเป็นทางกับรถพี่น้องเอ๋ยนะฮะบาวโบเองกลับมาได้เห็นกับตาเนาะพี่น้องเนาะ
นี่พี่น้องเอ๋ยมองนี่นะจุดนี่นะพี่น้องเป็นทางกลับรถเขาเจ้ากลับรถอยู่ใต้ทางนะพี่น้อง อยู่ข้างบนเป็นทางนะ และเขาเจ้าก็จะเฮ็ดทางกลับรถอยู่ทั้งลุมทั้งล่างข้างล่างพี่น้องเขาเจ้าเจาะปึงคักไอ้ดี โอ้
บ่อทองมาคักหลาย
เขามีคิดว่าเขาเจ้าเฮ็ดอ่าสะพานหรือว่าเฮ็ดครัวเนาะ
นี่เบิ่ง
เป็นหวยเป็นหองมันบ่แม่นอันนี้พี่น้องนี่คือทาง
เป็นทางกลับรถอ่อนซ่อนอีกแล้วอ่อนซ่อนทางกลับรถทางกลับรถก็ได้เห็นทางไปหน้าก็ได้ไปเบิ่งพี่น้องเอ้ยนะฮะนี่ตอนนี้บาโบยืนอยู่ข้างล่างนะทั้งเรื่องเป็นสะพานปูนเนาะเป็นสะพานยกระดับนะฮะที่ประเทศไทยเพิ่นเฮ็ดไว้เพื่อกลับรถ <laughs> อีกนี่คือสุดยอดแนวคิดเด้อพี่น้องสุดยอดแนวคิดของคนไทยเนาะพี่น้องเนาะนี่สองฝากฟังไปแหละครับเบาเองก็ที่ว่า ได้เห็นแหละก็ลงมาถ่ายคลิปอดบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะที่จะนำเสนอในเรื่องราวของประเทศไทย นี่ขึ้นมาเบิ่งฟังนี่พี่น้องปึ๊บโผล่ขึ้นมานี่ นี่ เป็นถนนเด้เป็นถนนเด้พี่น้อง เป็นถนนรถแลนนะฮะข้ามไป ลงมาด้านล่างจะเป็นถนนอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ยถนนหรือว่าทางกลับรถนั่นเอง โอ้เป็นยังไงอ่ะเห็นแล้วเป็นยังไง
โอ้ยเห็นแล้วก็อึ้งเลยแหละ
เบาเล่าอึ้งอีกแล้ว
นึกว่า แม่นนึกว่าสิมีแต่ในกรุงเทพมาทางจังหวัดก็มีคือกัน
เอา
เพราะว่าไอ้ทางกลับรถจุดนี้นะก็เจ้าน่าจะเฮ็ดแบบกลับรถข้ามไปเขาไปหมู่บ้านมั้งเนี่ย
โอ้
เขาไปหมู่บ้าน
หลายอย่างเนี่ยแปลว่าจะต้องอิจฉาประเทศไทยแน่นอนเลยเจ้าเนี่ย
แม่น อิจฉาอิจฉาอีหลีอิจฉาแน่นอน
อิจฉากันเลยก็อิจฉาอยากได้แบบนี้เฮ็ดจังไหน
นอนฝัน
นอนฝันว่าสันเนาะ
นอนฝันเอาไปก่อน
โอ
นี่
้
เบิ่งมีแต่คอนกรีตบ่คอนกรีตกับลาดยาง นี่ขนาดทางเข้าหมู่บ้านยังโอ้โหยังลาดยางอย่างดีแล้วนี่
อันนี้คือต่างจังหวัดได้ไอ้
แม่น
ต่างจังหวัดได้เนี่ย
เออ
ไปเขาพากันไปเบิ่งหมดที่นี่
ไปพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปชมเบิงอ่าทางใหญ่เนาะถนนใหญ่
เสด็จเมื่อแล้วบัดนี้เนาะ โอ้โหหมอทองก็เห็นแล้วดีใจเนาะถ้ามักแห้งว่าสันไปเขาเสด็จเมื่อแล้วบัดนี้ไอ้
นี่แหละครับท่านผู้ชมนะ หนุ่มลาวถึงกับอึ้งครับท่านผู้ชมเมื่อมาเจอถนนคอนกรีตทางไปทุ่งไร่ทุ่งนาของคนไทยของประเทศไทยนะครับ หนุ่มลาวสองคนถึงกับถ่ายคลิปไว้นะครับท่านผู้ชมนะ เพราะว่า ในบ้านของเราทางไปนาไม่มีทางคอนกรีตแบบนี้นะท่านผู้ชมขนาดทางอยู่ในหมู่บ้านยังแทบจะไม่มีคอนกรีตเลยนะ ท่านผู้ชมเออถ้าหากว่าอยู่ในตัวเมืองอาจจะมีทางคอนกรีตนะทาง แต่ว่าทางในบ้านในต่างชนบทนะอาจจะไม่มีอาจจะแปลกไปหน่อยนะ อาจจะไม่คุ้นเคยกับการที่มาเจอถนนคอนกรีตอยู่ในทุ่งนาทุ่งไร่ของประเทศไทยนะครับนะนี่แหละครับความเจริญมันแตกต่างกันนะครับอ่า。